สาวเชอรี่เศร้าขายผัดหมีส่วนวิลลี่ไปหายายสีเหมาแท็กซี่ไปบ้านน้องฮีวัสระบุรีแวะซื้อกะรี
เป็นไรหรอ
อุ้ย
เป็นไรอ่ะ
อุ้ย
เป็นไรหรอ
ไม่รู้
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน ทู ที ดี ดี ล่ะ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
แล้วนี่รถดับที่ไหนเนี่ย
อ๋อ ที่คณะบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมบริการไง
ว้าวอะไรก็ไป
คณะของเรานะคะมีสองสาขา มีสาขาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและโรงแรม สาขาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมและการค้า ทุกคนเคยเห็นต้นไม้กินคนไหมคะ เราไปดูกันค่ะ
No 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 no
อันนี้จะเป็นสาขาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและโรงแรมนะคะ
สวัสดีวันพุธจ้า
สาขาการโรงแรมนะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนห้องอาหารนะคะ ไว้สำหรับให้นักศึกษาได้ทดลองเรียนจริง แล้วก็ไว้สำหรับใช้กับลูกค้าจริงที่มาพักนะคะ
เฮ้ยพี่ทำอะไรรีวิวก่อน
อ๋อ นี่นะคะน้ำพุของคณะเรา แต่วันนี้เขาไม่เปิดไม่รู้ทำไม หรือจะให้เราว่ายน้ำคะ No no
คณะเรามีลิฟต์ใช้ด้วยนะคะ
ต่อมานะคะในส่วนนี้ก็คือจะเป็นห้องเรียนนะคะ ก็จะมีทั้งคนตั้งใจเรียน คนที่นอนหลับ แล้วก็สายเล่นเกมหัวร้อนนะคะ แล้วก็สายเมาส์มอยซอยเก้าค่ะ ส่วนห้องนี้คือห้องคอมนะคะ คณะของเรามีห้องคอมให้นักศึกษาใช้ด้วยนะคะ สามารถมาใช้กันได้เลยณจุดจุดนี้นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจนะคะอโพสอเชอเชอเชรูปที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนโซนนี้จะเป็นชั้นหนึ่งที่ให้ตัวมัมตัวมันดานะคะ มาสามารถมาใช้คอมได้กันนะคะ เยี่ยม
สำหรับน้องๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มีที่เรียนนะคะเชิญคณะเราได้ค่ะ แต่ถ้ามีทางเลือกอื่นไปที่อื่นดีกว่าค่ะไอหยอกเล่นหยอกเล่น แต่ถ้ามีทางเลือกอื่นจริงๆไปที่อื่นดีกว่าค่ะไอหยอกเล่นหยอกเล่น อาจารย์คณะเรานะคะ เลือกสุดปังสุดแล้วค่ะโสดเดอร์
อาจารย์สนุกมากไหมคะ ที่มาสั่งงานเด็กนักเรียนแบบนี้ แต่คนที่โดนสั่งไม่สนุกด้วย
พวกเราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ปานใดเราทั้งเซทั้งแกมมีแต่มองแต่แนมและทั้งเกมทั้งปากตาเจ้ากันยังเออเจ้า